สวัสดีทุกผู้ทุกคนสวัสดีแล้วก็สวัสดี พาลูกสาวมาสวัสดีพร้อมค่ะ มาเอาไปเฮ็ดทรงผมอีหยังมาเนาะลูกนี่ก็ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวยๆก่อน Again.
สวัสดีค่ะ
Say it louder. โอ้ยเนาะเอามาค่ะเนาะค่ะเนาะมากาสิมาตำบักหอยแครงแล้วก็มาเว้าเรื่องเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใด สำหรับหลาย ๆ คนนะคะเนาะที่แบบว่า อยากรู้ว่าเรื่องราวมันเป็นมาจังใดตอนแรกก็คืออันนั่งฮ้องไห้นั่งฮ้องไห้เสร็จแล้วเป็นหยังคือจังได้ลูกมาอยู่นำแม่นว่าคะหนูเจดคะ หนูเจดรักมัมมี่ไหมคะ รักมากไหมลูก อืม Do you love mommy?
Yes.
How much?
A lot.
Talk it แล้ว โอเคบ่นะคะเนาะเป็นกำลังใจให้จ้าน้องบีเอาสวัสดีก่อนนะคะเนาะ มาค่ะกำลังอันติกับกำลังสิเตรียมโตตำบักหอยแข็งแม่นบ่
ตำหอย
แข็ง ตำหอยแข็งกินฮอดเสียงหัวเราะนี่คักจ่าว่าสันเนาะเออ เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อในหลวงพ่อไปไหนอ่ะ
นู่นไปกับพี่คิม
ไปไหนบ่ พี่ออตินล่ะ เอา เมื่อเจ้าสิให้หนูเว่าให้ฟังก่อนหรือว่าสิตำบักหอยก่อนคะ
ตำก้อนค่ะหิวค่ะ
บอก
สิไปเว่าเถอะค่ะ
เออเออเออก็ได้เด้อค่ะเด้อดีใจน้ำจาคุณปังปอนขอบคุณหลายๆคุณจีจีสวัสดีค่ะคุณบีดีใจกับน้องที่สุดขอบคุณหลายๆ
เดี๋ยว
Who do the hair for you? เย้เพิ่นไปเฮ็ดทรงผมมาเองนะคะเนาะ คือเฮง จังสีมันต้องถอนเอา Can you dance? อันตี้ต้องเปิดเพลง
ก็ให้หนูเจ๊พูดสิว่าสวัสดีคนไทย
สวัสดีไทยแลนด์สิลูก สวัสดี Thailand. Say hi to Thailand. Say hi to the fan club.
แล้วหนู รู้สึกยังไง
Say hi to everyone because everyone waiting for you guys that come here, be in this land, and after that can see you do all activity with mommy over here. So you should say something to them. That's how you feel when you here and what have you been do and what you think in the next day that you want to do. All right, okay, can start. Don't need to be like worry so much. Just say something that you would like to. That's all. If you don't want, not need to say, right?
Hi guys, I love you all, and tomorrow I think we can go live and maybe like go ride the elephants.
Yeah.
Yeah.
มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นให้พาไปขึ้นช้าง No, not elephant. Better we do the buffalo in the back of the air village over here, yeah, in the backland. <laughs> พาไปขี่ควายหนูจะ say ขี่ควาย
Kikoi.
ค่ะขี่ <laughs> บ่ได้ว่าขี่ควายลูก บ่แม่นขี่ควาย
ขี้ควายโอเค
ขี่ควาย
Kikoi.
จ้าหนูเจ็ดสิไปขี่ควาย
Kikoi.
เออหนูเจ็ด หนูเจ็ด
Nujet.
สิไปขี่ควาย
Sipi.
<laughs> สิไป
สิไป
ขี่ควาย
ขี่ควาย
ไปน้ำบ่คะ
ไปนำบ่คะ
เออนะคะเนาะจะพาลูกไปขี่ควายค่ะเอาดีใจน้ำขอบคุณหลายๆนะคะเนาะเดี๋ยวเอาสิว่าให้ฟังนะคะเนาะว่าสิเป็นแนวใดมาค่ะนี่ตอนนี้มาบักหอยก่อนค่ะกำลังสิตำบักหอยแครงนะคะเนาะโอ้โหเอากินลูกกิน Sit down, take off your shoe first. เนี่ยค่ะสิตำใส่บักอันนี้อือหือดีใจน้องค่ะ ขอบคุณหลายๆลูกค่ะ เอ้ยขอบคุณค่ะมานั่งพี่ลูก เอากินบักหอยก่อนเพราะมีแห้งคอยเบา You can start it.
เอาเอา
โอ้ระวังมันเหี่ยเอากินทำไมแกะให้แล้วไหมกินแซ่บ
แซ่บจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก็กินไปเลย Someone say hello, Jessica.
Hi.
Yeah. เบิ่งเพิ่นไปเฮ็ดทรงผมอหยังมาบุเฮ็ดเองพร้อมเด้อืมอืมโอ้หน้าตาจริงจังแฮงไหนหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อ
Mommy,
ครับ
I drive the bike again, the blue one.
Yeah, but you come here first. Say hi to someone first. Take off your shoe.
Oh, yeah.
โอ้หลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อผู้โปรดสัตว์ มา โอเค สวัสดีครับก็ first อือ Say hi. Say hi.
Hi.
Hello.
Hello.
Hello, everyone.
Hello, everyone.
How are you?
How are you?
Okay. So,
Okay.
where are you now?
Where are you now?
No, <laughs> I mean, I ask you, where are you right now?
Where are you right now?
<laughs> No, you
I can say.
answer, mommy. Where have you been now?
Where have you been now?
สุรินทร์ไทยแลนด์
Thailand, yeah? You're in Thailand now, right?
Right.
Okay, so you like Thailand?
Yes.
Yeah? What have you been doing in the past 2 days? What have you been ride a bike? You been ride a bicycle? Or motorbike? Bicycle and motorbike.
เจสันรุนมันปิ๊กปิ๊ก
Yeah? You like Thailand?
Yes.
So give mommy kiss and you can go. Thank you.
But I drive the blue bike again.
Okay, so you have to ask your uncle over there. แก้วแก้วพาขับรถแน่นค่ะอ่ะเด็กๆน่ารักหลวงพ่อขี้อายแมนค่ะ เอามาค่ะ เออเบ้าแล้ว
ค่ะ
You see?
นี่ค่ะนี่นะคะนอกสิตำหอยแครงแล้วก็ตำอันนี้น้ำนะคะเนาะสิได้อันบอนี่พ่ออยู่เอื้อยพ่ออยู่อันตี้เอา tripod ให้หน่อยอยู่ข้างหลังตรงนั้นนั่งบีได้พ่อกับลูกแล้วค่ะเนาะโอเค เดี๋ยวตำสมให้แม่เลี้ยงคนก่อนค่ะ มากับแม่เลี้ยงคน เอาคือโอ้ยยังสั่นมาทำไม เอียนี่แม่ <laughs> เอาไปยึดแอคชั่นอยู่จังสั่นนะแม่ <laughs> มา ลูกตอนแรกเป็นยังไงตอนแรกลูกบ่ได้มา ตามที่หนูแจ้งไปเลยค่ะ คือหนูไปรับลูกตอนวันที่30เนาะค่ะเนาะวันที่30ธันวาก็เพราะว่าลูกจะต้องมาหอดตอนนั้นช่วงนั้นเด้อค่ะเด้อแล้วบัดนี้ไป คนสุดท้ายกลับได้ข้อความรับข้อความจากพ่อเขา ว่าจังไหนฮู้บ่คะคือแบบว่า บอกว่า คือจังหนูเว้าไปเลยค่ะ ว่าลูกบ่ได้มาแบบประมาณแบบว่าบ่ให้ลูกมาหาหนู ย่านหนูเอาลูกไว้อย่างประมาณนี้นะนั่นแหละค่ะ เพราะว่าอีหยังเพิ่นว่าเพราะว่าหนูถามหาใบเกิดลูก คือมุเจ้าเข้าใจบ่คะว่าลูกหนูเนี่ยอายุ8ขวบ8ขวบแล้ว แล้วเขาจะต้องตามกฎหมายไทยเนาะค่ะเนาะเขาจะต้องแบบว่าถ่ายบัตรประชาชนเมื่ออายุครบ7ขวบแม่นบ่วันนี้ที่นางบีถามหานะก็คือแบบว่าให้เอาใบเกิดมาแล้วสิไปถ่ายบัตรประชาชน เพราะว่าลูกเกิดเมืองไทยนะคะเนาะมีสิทธิ์ได้สัญชาติไทยนะคะเนาะ บาดนี้ พ่อหนูถามไปแค่นั้น เสือกแบบว่าย่านหนูเอาลูกไว้วางสันย่านหนูเอาลูกไว้อัน Can I have this first? เอาใส่บักนาวก่อนเด้อค่ะเด้อย่านหนูเอาลูกไว้เนาะค่ะเนาะก็เลยแบบว่า ตัดสินใจตั๋วหนูค่ะ ว่าบ่ให้ลูกมา ว่าหนูเจดกับเจนสันน่ะบ่ได้มาให้อยู่อัน ให้อยู่พุ่นว่าสัน บาดนี้ เพิ่น คงสิลืมเนาะค่ะเนาะว่านางบีสามารถที่แบบว่าเช็คได้ เพราะว่าไอสติ๊กเป็นคนจองตั๋วการบินให้เบิดทุกอย่างแม่ค่ะ จองอัน ตั๋วเครื่องบินซื้อให้เลยนะไอสติ๊กเป็นคนซื้อตั๋วให้ใต้ คือแบบว่า ภายใต้ ชื่อการจองของไอสติ๊กนั่นไหม แล้วก็ตัดบัตรเครดิตหยังของไอสติ๊กไปนั่นไหมอีปูลูกใส่อีปู
อีปู
เออแสบบอ
แซ่บจ้า
จ้า นะคะเนาะ คือแบบว่าคงสิลืมไปหมองนั้น บาทนี้นางบีก็เลย ไอสติ๊กเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเพิ่นสิเช็คเบิงเนาะค่ะเนาะกับสายการบิน ทางต้นทางว่าเป็นยังไง นะคะเนาะบาทนี้ ไอสติ๊กเลยเช็คเบิงค่ะแล้วแชทไปถามเลยค่ะ แล้วถามได้คำตอบมาว่า ทั้งห้าคน เช็คอินมาแล้วเรียบร้อยค่ะมุเจ้าค่ะอันเต้ขอช้อนหน่อย ถ้าพี่ก็ได้เช็คอินมาแล้วเรียบร้อย แต่บัดนี้ พอมาหอด ทั้งสิ่งนะคะเนาะเพราะว่านางบีให้ จองเป็นการแบบว่าเปลี่ยนเครื่องอยู่ทั้งสิงคโปร์ไหมออติน หนูไปดูน้ำหน่อยลูก ไปปิดเลยก็ได้ลูกไป ก็มันจะล้นนั่นน่ะมันมีมองไปมันล้นทางนั้นแล้วเด้
ก็ยังไม่เข้าทางนี้เลยก็
ไปดูน้ำหน่อยลูกเร็วๆมันนานแล้ว เดี๋ยวไดโวมันจะไหม้เปิดนานเกินไปลูกไปพักไปก่อน ไปพักเครื่องไว้ก่อนลูก กัดนอมังโอ้โหบืนกันนอบอสัตว์ปลาโด เนาะค่ะเนาะเออเอาว่าหัวได้แล้ว บีคนเก่ากลับมาแล้วแมนจ้ะแมน บาดนี้ก็เลย ไอสติกก็เลยเซ็กเบิงค่ะ ก็เลยพอใส่บักหอยแครงเข้าไปเด้อค่ะ เด้อครีมยังมีโปบอบอจ้ะ หนูใส่ชูรสน้ำปลาน้ำตาลไปแล้ว โอ้ชูรสน้ำปลาน้ำตาลบ่ต้องใส่ใส่ซ้ำนี้พอค่ะ บัดนี้ใส่หอยแครงนะคะเนาะบัดนี้ ไอสติกแล้วเช็คเบิง ทางสายการบินน่ะ ตอนแรกสิบ่เช็คให้แต่ไอสติกบอกว่าคุณต้องเช็คให้ผมได้ เพราะว่าผมเป็นคนซื้อตั๋วเบิดทุกอย่าง ผมเป็นคนจองตั๋ว เนาะตอนแรกเขาก็แบบว่า50 50อิหยังซี่แหมค่ะ ไอสติ๊กส่งเอกสารไปให้เลยจ้าแนบลิงก์ไปให้ ไอสติ๊กแนบลิงก์ให้มื้อเจ้าเอ้ยเขาก็เช็คให้เบิ่งเพราะบัดนี้ทางต้นทางทางออดแหมเขาก็บอกอยู่ค่ะว่า ทั้งหาคนเช็คอินมาแล้วเรียบร้อย แต่บัดนี้พอมาฮอด มาฮอดอันสิงคโปร์แหมค่ะ บ่เห็น เนาะค่ะเนาะ บ่เห็นบ่ บัดนี้ต้องมาต่อเครื่องอีกเทื่อนึง ก็เลยเช็คเบิ่งอีกเครื่องอีกเทื่อนึงค่ะบัดนี้บ่พ้อ เขาเจ้าบอกว่าบ่ได้เช็คบ่ได้มาว่าซั่นบัดนี้เฮ็ดให้นางบีฮู้เลยค่ะว่า มันแบบว่าประมาณแบบว่าเล่นสกปรก เนาะค่ะเนาะประมาณแบบว่าให้ลูกหนูน่ะ ไปลงบ้านแม่เลี้ยงเขา เนาะค่ะเนาะประเทศเพื่อนบ้านเฮานะคะให้ไปลงทางพุ่น นั่นล่ะค่ะ โอ้ยหนูเจ็บ ให้ไปลงทางแบบว่าขึ้นเครื่องจากพุ่นมาแล้วให้ไป ลงเครื่องบ้านเขาบ้านนี้โอ้ยหนูไห้ ว่าสันหมูเจ้า ไห้อีหลีนะคะเนาะไห้แฮง โอ้เสร็จแล้วค่ะ เพราะว่าเสียใจค่ะ เป็นหยังคือจังมาเฮ็ดจังซี่หนูดีนำมาตลอดเป็นหยังบาดนี้นางบีก็เลยแบบว่าทั้งโทรไปมันก็แบบว่าบล็อกเบอร์อหย่างหนูเบิดทุกสิ่งทุกอย่างหนูก็เลยส่งข้อความไปไว้ทางเมียใหม่เขานะคะ ทางแม่เลี้ยงของลูกเนาะหนูส่งข้อความไปไว้ว่าเป็นหยังเออเย่เย่เป็นหยัง หมู่เธอคือจัง เฮ็ดอีหยังจังซี่ เธอบ่เข้าใจติว่าความรู้สึกเฮีย done yeah เสร็จแล้ว
You make it, huh?
This one, yeah, I will make it, but can start it this first. นี่ค่ะ เสร็จแล้วเบิ่งเลยค่ะตำบักหอยแครง แบบนี้นะคะ นางก็บ่เปิด no no นางก็บ่เปิดเบิ่งเนาะค่ะเนาะบ่เปิดข้อความแต่เห็น แต่ว่าเห็นข้อความเนาะค่ะเนาะแบบว่ามันเด้งขึ้นหน้าจอไหม จนว่าผ่านไป2 มื้อ ติดต่อหนูกลับมา หนูก็ส่งข้อความไปว่าเป็นหยังพวกเธอคือจังเฮ็ดอิหยังกับฉันจังซี่ เธอบ่เข้าใจหัวอกความเป็นแม่ของฉันเธอก็เป็นแม่คือกัน แต่ว่าบ่ได้โทษนางหรอกค่ะ ผัวนางเป็นค บงการ เนาะผัวนางเป็นคนบงการทั้งเบิดว่าเปลี่ยนแผนอีหยังทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันแบบว่าสิบ่ให้ลูกมาพ้อหนู
Hi.
ทั้งๆที่หนูซื้อตั๋วเครื่องบินให้เบิดทั้งห้าคนบ่ได้ซื้อให้แต่ลูกหนูผู้เดียว ซื้อให้ลูกใหม่มันซื้อให้เบี้ยมเบิดทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ บัดนี้หนูก็เลยว่า ก็ได้ ถ้าพวกเธอเสียจังซั่นก็ได้ แค่ว่าแต่ว่าฉันอยากสิเว้า
Mommy.
ว่าลูกอยู่ไส Can I have the tomato in the please Auntie มะเขือเทศหน่อย
Look.
เบิดแล้ว เนาะค่ะเนาะ Hang on, hang on. บาดนี้ พ่อซ้ำนั่นแหละค่ะ ติดต่อหนูกลับมา ติดต่อกลับมาบอกว่า เมียเพิ่นอธิบายว่าผัวเพิ่นน่ะย้านหนูเอาลูกไว้ผัวเพิ่นน่ะย้านแบบว่าหนูบ่ให้ลูกกลับคืนไปหนูก็เลยเว้าไปเลยค่ะว่าคันกูสิให้ลูกกูอยู่กูมีโอกาสตั้งแต่มันบ่ได้อยู่ตั้งแต่ผัวมึงกลับไปจากเมืองไทยไปแล้ว ตั้งแต่ผัวมึงไปจากลูกตั้งแต่ตะกี้ที่ว่ากลับไปบ้านแล้วบ่สามารถที่สิกลับเข้ามาเมืองไทยได้แล้ว กูสามารถเอาลูกไว้ตอนนั้นก็ แล้ว แต่เป็นหยังตอนนั้นกูประมาณแบบว่า
Thank you.
ตัดสินใจให้ลูกไปอยู่ทั้งๆที่กูมีโอกาสแบบว่าเต็มร้อยกับลูกอยู่นี่ ก็เพราะว่าคิดฮอดอนาคตของลูก ก็เพราะว่าบ่อยากให้ลูก บ่มีอนาคต อยากให้ลูกได้มีการเรียนที่ดี จังตัดสินใจให้ลูกไปอยู่ เป็นหยังคือจังพากันคิดจังซี่ และเป็นหยังกับการที่แบบว่ากูให้สิให้ลูกกลับมาเยี่ยมบ้านนี่หยังซ้ำนี่
เอามะนาวอีกไหม
มะนาวอีกจ้ะ สิให้ลูกกลับมาเยี่ยมบ้านซ้ำนี่หมู่สูพากันเป็นอีหยังคักแน่แท้
อันนี้ไว้จิ้ม อันนี้ไว้จิ้ม
โอ้ยหนูก็เว้าให้หลายเติบอยู่ดอกค่ะบาดนี้คือแบบว่า หนึ่งเหตุผลที่ลูกได้กลับมาหนูคิดว่านะคะเนาะหนูคิดว่า
น้องมะลิ
หนึ่ง ย่านหนู ย่านหนูฟ้อง
ไปนั่งตากแดดเนาะ
นะคะเนาะเพราะว่าหนูคิดเบิ่งแล้วนะคะเนาะ หนูคิดว่าย่านหนูฟ้อง เพราะว่าคันหนูฟ้องนี่คือ
ไม่มีขนมจีนเนาะ
ตามที่เข้าเจ้าเว้ามาเนาะค่ะเนาะเปอร์เซ็นต์ที่หนูสิชนะ
ไปอ้วนไปซื้อขนมจีน
มีหลาย มีหลายแฮงเพราะว่า
ไม่ร้อน
การที่แบบว่า เงินดูแลลูกทุกเดือนจังซี่แหมหนูดูแลลูกหนูส่งให้ทุกเดือนบ่เคยขาดเนาะค่ะเนาะ
กิโลนึงก็พอมั้งเนาะอ้วนดำพอไหมขนมจีนกิโลนึง
พอ
พอ
ไหนมะนาวเอามาปะ ไหนมะนาว
เฮียมะนาว
เนาะค่ะเนาะหนูดูแลลูกหนูส่งเงินให้ลูกทุกเดือนบ่เคยขาด
เบิ่งว่าไอ้นี่
บ่ว่าสิเป็นค่าเทอมน่ะก็แยกต่างหากบ่ว่าสิเป็นอีหยังคือแบบว่าบ่ได้รวมกับค่าเลี้ยงดูเลยเนาะค่ะเนาะ
ไปอ้วนดำว่าโอ้หิวแรงบ่ได้บ่จิ้มจิ้มเลยนะมันสุกแควด
บ่ได้เลี้ยงกัน แล้วบัดนี้ สองก็คือสิแบบว่า
กินอะไร กินป่ะ
คิดผิดแล้วก็สิคิดพ้อคำเว้าที่หนูบอกไปว่า
ไปเฮาไปซื้อขนมจีน
หนูบ่เคยแบบว่าส
ไปบ่
Thank you.
ิบ่ดูแลลูกเลยหนูบ่เคยสิเป็นจั่งซั้นเลย ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปค่ะ ให้มันนัวกว่าเก่าเนาะกับการเว้ามื้อนี้ เนาะค่ะเนาะ
สไปซี่
คือแบบ ว่า
No, the first time when I this pop on my face. Now
คือแบบว่าย้านแบบว่าคือสิคิดผิด คือสิคิดพ้อคำเว้าที่หนูบอกว่าคันกูสิเอาลูกไว้กูสามารถเอาไว้แต่โดนแล้วจั่งซี้แหมค่ะ สาม คือสิ หนูว่าคันบ่ให้ลูกมามึงจ่ายเงินมาให้กูเบิดทุกบาทเลยเด้ค่าตั๋วเครื่องบินที่กูซื้อไปเท่าใดเด้อคือสิแบบว่าบ่อยากสิจ่ายหรอกค่ะก็เลยจำใจให้ลูกมาที่อย่างประมาณนี้แหละค่ะคือมันมีเหตุผลหลายเนาะค่ะเนาะและอีกอย่างหนึ่งหนูคิดว่านะคะเนาะหนูคิดว่า หนูบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังและหนูเป็นคนที่จริงจังจริงใจเนาะค่ะเนาะหนูก็เลยแบบว่า
เออแย่แซ่บ
มันคงสิคิดฮอดหม่องนี้คือกันละมั้ง
แซ่บ
มันก็เลยตัดสินใจให้ลูกมาหนูให้ ว่าสั่นหมู่เจ้า ไหนขอจานอีกใบหนึ่งหน่อยจ้ะ
เนี่ยใส่อันนี้เลย
ตามอีกแล้วนะคะเนาะเรื่องแล้วมันก็เป็นจังสี่ละค่ะอย่าฟ้าวเด้อค่ะเด้อเว้าบ่แซ่บค่ะเดี๋ยวจักหน่อยสิมาบอกให้ฟังอีกเดี๋ยวกินตำส้มก่อนนี่ชูรสน้ำปลาน้ำตาลบ่ต้องเด้อค่ะเด้อ แก้วไอ้แก้ว เปิดลำโพงให้หนูเจ็ดเต้นได้แล้ว สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนนะคะเด้อ เอาอันตี้เอาใส่ถาดหน่อย
Auntie.
ว้าว
Go back.
Hello Jessica, you really cute. You have the best mommy do.
เออ
Oh.
มา ได้แล้วนะคะเนาะเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะหนูก็เลยบอกว่าสิพาลูกมากับพามา กูบ่ได้เกลียดกูบ่ได้สั่งอิหยังสูดอกว่าสั่นให้แต่พาลูกกูมาว่าสั่นเบิดอยู่หมองนี้แหละค่ะคนที่สิเมียไก่คืออีบีนะคะเนาะเอา อันนี้มาพร้อมกับแม่เลี้ยงเพิ่นสวัสดีค่ะแม่เอียนนี่
สวัสดีค่ะ
Can I say Cambodia?
Yeah.
เย้
Yes. Say.
ជំរាបសួរចា
เอ
เออ
อ
That's it.
อีกมอง
โอ้ย I don't know what to say.
อันนี้เป็นเมีย
แม่ไม่
ใหม่ เมียใหม่แล้วค่ะเนาะ
อันนี้เมียเก่า
อันนี้เป็นลูก แจสมินโอ้โหเบิ่งนางอันนี้เป็นลูก
แม่ไม่
ไม่ นะคะเนาะ เออเนี่ยละมุเจ้าเบิดอยู่มองนี้ละค่ะ ที่ลูกมาหาแล้วขอบคุณหลายๆค่ะเอ้ยสวัสดีปีใหม่ค่ะน้องบีสวัสดีค่ะเอ้ยสวัสดีถ่ายหน้าแม่ไม่เห็นเบิ่งเนี่ยน้องบีนั่นแหละค่ะแม่ไม่เพิ่นนะคะนี่เอากินค่ะกิน
ละ
คอปิด ตำบักหอยแครง น้ำจิ้ม จังแมน
เอาตินน่ะเขาอยากกินเป็ดไงเมื่อวานเนี้ย
ไหน
เขาไปไหนแล้วเขาปิดน้ำเขาลื้อของเขาปะเก็บของเก็บอะไร
นี่แม่ไม่เพิ่นนะคะเนาะแม่เลี้ยงเพิ่นเลยค่ะกับ auntie โอ้โห auntie ไหนฟันดูฟันน้ำนมหน่อยสิ แซ่บบอ
แซ่บ
แย่
เจสซี่
แจสมิน
ทำอีกทำอีก
แจสมิน
จัสมินมะลิ
มาลิ
ค่ะ
ค่ะว่าสันนะไหนหนูเจ็ด ดีค่ะพี่บีว่าสันเอาว่าได้ราคาอย่างหนึงนะคะเนาะเพิ่นอยากมาบ้านเฮาแฮงแหมเพิ่นอยากมาเมืองเฮาแฮงอยากมาเมืองไทยแฮงบ่ดีเลยค่ะ คือแบบว่า เมียใหม่ของผัวเก่าแม่เลี้ยงเขานะคะเนาะอยากมาเมืองไทยค่ะอยากมาใจสิขาดจังซี่แม่ค่ะเนาะบัดนี้มีโอกาสเมียก็คือสิเครียดให้ผัวคือกันนั่นแหละค่ะ ก็คือสิด่ามันไปอยู่ดอกว่าหนูก็บ่ฮู้คือกันเนาะเรื่องของผัวเมียเขาเนาะก็เลยพักได้อันได้มานะคะเนาะ นี่ค่ะ ลูกสาวค่ะ ลูกสาวหนูเจษ
ค่ะ
Dance. Will you dance?
ดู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 
Yeah.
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 นานายบอกตั้งแต่ดึงหันเนาะบอกว่าให้เปิดเพลงให้หลานเนี่ยเขาอยากเต้น หน้าตาแม่ไหม คือคนไทยเนาะโอ้ย เขาเป็นคนกัมพูชา อยู่หมองนี้เอาหนูถามมิลิ คนฟังทั้งคุณกับทั้งบ้านเขาหน้าตามันก็คือกันนั่นแหละค่ะ เอาอีหลีได ใจกว้างคักเจ้าขอให้มีความสุขหลาย
จุงกะ
ๆ เด้อขอบคุณหลาย ๆค่ะ
จุงกะ สวัสดี จุงกะ คนละ
Say hi. How you say in Cambodian language?
សួស្តី
สวัสดี
Thank you.
សួស្តីពុកម៉ែបងប្អូន
ฮะ
แต่ว่าไทยแลนด์ เขมรไทยแลนด์ จุงกะไม่เอาวงประโอน
อืม
รูปพนูนอะไรนะ
គ្រប់គ្រប់គ្នា
เออ
เขาพามาไทยทางไหนน้องบี เขาพาลูกหนูไปบ้านเขา เพื่อที่สิแบบว่า สิ บ่หนูไม่ได้ว่าเป็นความผิดของนางหรอกค่ะหนูว่าเป็นแบบว่า มันเป็นความบงการของผัวเขามากกว่านะคะเนาะหรือว่า ของพ่อลูกนั่นแหละค่ะ คือแบบว่า บ่ให้ลูกต่อเครื่องจากสิงคโปร์มาเมืองไทยแหมให้ไปบ้านเขาแม่จ้ะ You out from the Singapore to Siem Reap เจ้ เออ จากสิงคโปร์ไปอันเสียมเรียบแม่จ้ะ บัดนี้หนูส่งข้อความไปใบหลาย คือสิพักกันสำนึกผิดอยู่ดอกหวาแล้วก็ย่านหนูฟ้องพร้อม เพราะว่าคันฟ้องมาหนูบอกเลยค่ะว่า หนูเข้าใจตามที่หนูเข้าใจนะคะเนาะ ศาลเขาก็คือสิเบิ่งแบบว่า ผู้ใดที่สามารถมีกำลังในการดูแลลูกได้หลาย แล้วก็มีแบบว่ารายรับแล้วก็มีคือหนูว่านั่นนะคะ มีกำลังในการดูแลเด็กน้อยนะคะเนาะ มีปัญญาในการดูแลจั่งซี้นะคะก็คือสิได้ลูกมาเพราะว่าอยู่พุ่นเขาบ่มีงานมีการเฮ็ดทั้งผัวทั้งเมียจั่งซี้แหม
พี่กะ พี่กะ ถุงเงิน ถุงเงิน พี่กะ
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ของเขานั้นได้จากอันรัฐบาลแล้วก็จากที่หนูส่งให้เท่านั้นเด้อค่ะ เด้อ ก็เลยใช่ว่า บ่น่าสิ ศาลขึ้นแบบว่าถึงแม้ว่าหนูสิบ่ได้อยู่นำแต่ว่าหนูมีความรับผิดชอบหลายกอจังซี่แหมค่ะ บัดนี้ คือสิแบบว่าพากันก็ใจหนึ่งก็คือสิย้านอีกใจหนึ่งก็คือสิแบบว่าสำนึกผิดดอกมั่งหนูก็ บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะ
You not eat นะ Eat yeah.
เขาก็เลย ติดต่อหนูมาค่ะบัดนี้ ติดต่อหนูมาประมาณแบบว่า เธอสั่งพวกฉันแห้งหลายติตอนนี้ถ้าคือแบบว่าเพราะว่าพวกฉันได้เฮ็ดจังซั่นจังซี่กับเธอหนูก็เลยว่าฟังฉันเด้อฉันบ่ได้สั่งดอก ที่พวกเธอเฮ็ดจังซี่ แต่ฉันแค่เสียใจในสิ่งที่พวกเธอเฮ็ดลงไป เพราะว่าฉันบ่ได้คิดว่า
อืม
ฉันบ่ได้คิดว่า
แซ่บอืมอืม
พวกเธอสิมาเป็นคนจังซี่ <laughs>
อืม
อีห่านี่กูตกใจอื้อ เพราะว่าหนูอะว่าหนูฉันบ่ได้คิดว่า พวกเธอสิมาเฮ็ดแล้วสิกล้าเป็นคนจังซี่หนูว่าให้จังซี่เนาะค่ะมื้อเจ้าเนาะ
Thank you.
พ่อเขามาหรือเปล่าบ่ค่ะพ่อเขาเข้าเมืองไทยบ่ได้นะคะเนาะพ่อเขาเข้าบ่เมืองไทยบ่ได้ตลอดชีวิตจ้ะเพราะว่า เขามาอยู่เมืองไทยเกินกำหนด5 ปีแม่ค่ะ เขาก็เลยถูกแบนไปเลยแหม บัดนี้ แม่ใหม่เขาก็เลยพามาข้ามมา ทางนี่แหม
ต้องบ้านเฮา
ด่านบ้านหนูใกล้ๆ
อ่ะ yes
บ่เอามาทำไมไม่เอามาเลี้ยง
อยากให้ลูกได้เรียนสูงก่อนเรียนจบก่อน
อยากให้ลูกได้มีการศึกษาที่ดีแม่ค่ะ แต่หนูเชื่อค่ะว่า ลูกหนูจังใดเขาใหญ่มาหนูเชื่อนะคะเนาะอันนี้เป็นความเชื่อของหนูเลย มีความรู้สึกได้ค่ะว่า ลูกจะต้องกลับมาหาหนู เพราะว่าแค่ลูกมาพี่แค่2-3มื้อนี้
ลูกบ่อยากกลับ
ลูกบ่อยากกลับบ่อยากไปไสแล้ว เพราะว่าอยู่พี่มันอิสระทุกอย่างไงมีจักรยานให้ปั่นสิปั่นไปไสก็ได้อะไรอะลูก
ออสติน come eat here เป็ด เป็ด อร่อย ที่เราซื้อมาเมื่อคืนไง
ฮะ
เปิดบ่ได้
แล้วหนูปิดน้ำหรือยังอะ เออมาสวัสดีครับก่อนนะลูก
Yes, ครับ
ครับครับครับเดี๋ยวค่อยปิดก็ได้ มาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
Here.
สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง
ดีครับ
ดีครับ เออดีครับ
ชอบไหมลูก ชอบเมืองไทย ชอบเมืองไทยไหมครับ
I'm 8.
ชอบครับ
เออหัวหมูหัวมัด
กูเปิดบ่ ได้มันเชื่อมต่อบ่ได้นะ
I'm 8 years old.
แน่ๆจ้า
เออยับลงสิกินมันเชื่อมต่อบ่ได้แล้ว
ปิดแม่ ปิดบลูทูธเครื่องขาวของเอื้อยพุ่นอยู่พุ่น เครื่องน้ำตาลสีขาวๆอ่ะ
เปิดไว้เฮ็ดหยัง
มึงก็เอาเครื่องนั่นก็ได้
บ่หยัง
มันอยู่แถวนั้นแหละ
เครื่องเลยเหรอ เครื่องเลยเปิดเหรอ
ลูกมาทั้งเบิดคนเลยจ้ะ แล้วก็ แม่เลี้ยงเขาก็มานำบอกเลยค่ะว่านางบีเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ บ่คิดเล็กบ่คิดน้อยเนาะค่ะเนาะบ่คิดเล็กบ่คิดน้อย แล้วเป็นคนที่แบบว่าให้อภัยคนเสมอ
อันนี้แหละเปิดไว้
บ่อันนี้เปิดเอื้อยบ่เคยได้เชื่อมต่ออันนี้
ของเอื้อย มันเปิดเอง ถ้ามันใกล้พวกเครื่องเสียงอย่างสิมันสิเปิดเองเลยเด้เครื่องนี้เอื้อยไม่ได้ล็อก
เอ้ย กดออกยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ เดี๋ยวขึ้นเนอะข้าวหนึ่งค่ะหมูเจ้า
ปิดแล้ว
น้องๆกลับเมื่อไหร่จ๊ะ กลับอัน กลับ when you guys going back
24.
24จ้ะกลับวันที่24จ้ะ กลับวันที่24จ้ะ หลายคนสิถามว่าอัน
Auntie!
เอาทำไมเอาลูกไว้เลยไม่ได้เหรอ
Auntie!
ไม่ ค่ะ
I think we're going now.
เอาไว้ได้แต่ไม่เอาไว้เพราะว่าจะต้องให้เขามีอนาคตที่ดี
Feel it.
ให้เขากลับไปเรียนอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะ
No. Here. Look.
ใจนางบีอยากเอาลูกไว้ใจที่ขาด แต่ว่า ด้วยความที่แบบว่าให้เขามีอนาคตที่ดีนางบีก็เลย บ่เอาเขาไว้ดอกจ้ะแค่มาหาหนูซำนีหนูก็ดีใจโพดแล้ว
ขนมจีน ขนมจีนภาษาอังกฤษว่าจังไง
เนาะค่ะเนาะ
Noodle.
Rice noodle
Noodle.
What song?
នំបញ្ចុក
อะล่ะไปเปิดก่อนไปเราอยากเต้น เขาอยากเต้น
នំបញ្ចុក
ผมบ่รู้ว่าโทรศัพท์ไผเชื่อมต่อ
น้ำเต้า
ไม่
บ่อยู่
น้ำเต้าไม่อยู่
โทรถามพี่น้ำตาลซิว่าโทรศัพท์เครื่องขาวอยู่ไหน
อันนั้น
ลุกขึ้นไปหาก่อนนะดู
ลูกหาอยู่แถวนั้นดิ ในกระเป๋าหรือเปล่า
พาเพิ่นเที่ยวหลายๆหม่องจ้า
ในกระเป๋ามันหรือเปล่ากระเป๋าที่ตัง
แม่นจ้าสิพาไปอยู่หันแต่ว่าตอนนี้ติดงานศพอยู่จ้า
ขนม
อยากไป
ฮะ
ขนม
ซื้อน้ำอันนี้
นม
ซื้อน้ำอะไรลูก
នំ បញ្ចុក
ขนม
ไม่รู้
น้ำโค้ก
นมบรรจบ
ไม่อันนี้น้ำซื้อวันนี้ ตอนเช้าอ่ะ
น้ำลำไย
อ๋อเก๊กฮวยน้ำเก๊กฮวย
น้ำลำไย
เหรอ
ไม่
จำได้ก็ที่เราจะไปนั่นไงที่เรา
ไม่ใช่ ซื้อน้ำผงอ่ะแล้วก็ไม่ใส่กับน้ำ
อันที่จะไปตลาดบ้านนรงค์
อ๋อเขาจะซื้อเนสที
อืมเดี๋ยว
เออเออ
อยู่บนบ้านมี
บนไหน
อยู่บนบ้านตรงห้องครัวตรงตู้เย็นน่ะ
ครับ
ขึ้นไปเอาเลยลูกมันจะเป็นกล่อง
อยากเห็นแม่เลี้ยงน้องค่ะ
เอากุญแจไป ด้วย
Be someone wanna see you
อ้าวบ้านอยู่ในไอ้
ขอ
มอเตอร์ไซค์คันใหญ่ที่โอขี่อ่ะ
ค่ะเออนี่แหละเครื่องนี้
PCX อ่ะ นั่นแหละ
041112 someone wanna see you นั่งกับ <laughs> นั่งกำลังอันนี้ค่ะ นั่งกำลังสีให้ลูก กำลังสีให้ลูกอันยานม
โอ้น้ำไป
มึงตายคักๆนมมึงสีระเบิดลมมึงสีไงค่ะเนาะค่ะเนาะ
ช้อนอยู่นี่ เออไม่เป็นไร ให้มันเล่นให้มันบ่เล่นมันไป อยู่มันสิให้
What song am I doing?
ลูกๆไม่ได้มากรุงเทพโอ้ลูกๆไม่ได้มาเมืองไทย4
บ่แม่นแค่นี้
ปีแล้วจ้ะ4 ปีเต็มเลย I don't know what you want. You want what? ฮะ
ไม่เดา
โอ้เหรอเหรอ หนูอยากเต้นเพลงอะไร
Wait, there was a comment.
So nice guy having how long holiday with your mom in Thailand.
Yes โอ้จ่าแล้ว
งานกาชาดสุรินทร์นองบีอยู่เมืองใดเอ้ย
โอ้ย
ไม่เป็นไรลูก
งานกาชาดลูกคุณโตพูดใจคล่องมากแม่นจ้ะ
วัด
I like
โอ้มีงานกาชาดอยู่
งานกา
ขนมจีน
งาน
ชาดนี่ยัง
ฤดูหนาว
บอก
เอา
ว้าว
เจสซี่
ไม่ได้คนประเทศกัมพูชาค่ะ
Mommy? Mommy?
Shape of you.
เป็ดบ่นี่
มึงกินไม่ได้หรอก
นู่นมึงไปนั่งมองเอ้ย
โทรศัพท์อยู่ไหนนี่
I want shape of you.
จัสมิน
เอาไอ้ตัน
เพลเลย
แม่จะเนาะ
Should use cover.
เลยเอาไปเป็นที่จานก๋วยเตี๋ยวน้องอ้อย